สวัสดีจ้าทุกคนทุกคนจ้า วันนี้พาไปเที่ยวริมน้ำกันจ้า ไปเดินเที่ยวดูบรรยากาศริมน้ำ แถวแถวหมู่บ้านนี่ละจ้า บรรยากาศยามเย็นจ้า วันนี้ก็ยามเย็นอีกแล้วจ้า ก็จะมีคลองเล็กๆอยู่จ้าแถวแถวบ้านเนี่ยจ้ะ มุมนี้ก็ ช่วงเย็นๆก็จะสดชื่นนะเนาะ ชมบรรยากาศยามเย็นที่ คลองเล็กๆแถวบ้านเนี่ยจ้ะ ชมธรรมชาติที่ว่าเหลือ เหลือน้อยแล้วจ้ะในหมู่บ้านเนี้ย ธรรมดาเมื่อก่อนก็ธรรมชาติก็ยังเยอะเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ มีบ้านเรือนมาสร้างเยอะแยะก็เลย เหลือ นิดหน่อย ลำคลองป่าไม้มันก็ไม่เชิงป่าไม้จ้ะ ก็เหมือนอมีต้นไม้บ้างอะไรบ้าง ดูนกบินถลาลมจ้ะนั่นน่ะตัว ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าก็ ถ่าย บรรยากาศยามเย็น มาเดินเล่นริมคลอง จ้ะทุกคน <laughs> จะเว้นวรรคทำไม เว้นวรรคคำพูด แค่พูดก็นั่นแล้วจ้ะทุกคนบางทีนะ บางทีเราพูดเราก็รู้สึก รู้สึกหอบหอบอะจ้ะบางทีอะ เนี่ยจ้ะบรรยากาศน้ำยามเย็นที่ แถวหมู่บ้านนะจ้ะป้าก็มาเดินเล่นจ้ะ เดินเล่นชมนกชมไม้ เดี๋ยวก็จะมีดอกไม้บ้างพืชผักสวนครัวบ้าง แถวแถวนี้จ้ะ แถวบ้านนี่ละจ้ะ ท้องฟ้านี่ก็จะมีนกอยู่ บินเหมือนนกไอ้นั่นนกเหยี่ยวอะแต่ว่าไม่ทราบว่าจะใช่เปล่าคล้ายๆเนาะ เนี่ยจ้ะ เดินเล่นลำคลองกัน แล้วก็ดูบรรยากาศ ตอนเย็น มีนก บินเล่นอยู่นู่น แต่ว่าก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่จ้ะ เห็นเล็กๆนู่นนะจ้ะ มีแหล่งน้ำอยู่หน่อยนึงก็ถ่ายอยู่ตรงนี้จ้ะ <laughs> แต่ก็อากาศดีนะช่วงเย็นๆ เสียงนกเสียงการ้อง แต่ว่าป้าก็ ปิดคลิปแล้วนะ เออ ปิดเสียงแล้วจ้ะ บางทีแบบว่า ในหมู่บ้านบางทีเขาคุยกันดังอะนะ บ้านนู้นตะโกนบ้านนี้ บ้านนี้ตะโกนว่า <laughs> บ้านนู้นอะไรเงี้ย ก็ ก็เลยปิดเสียง นี่ก็มาถ่ายมะม่วงตรงนี้จ้ะ น่าจะเป็นมะม่วงเปรี้ยวอะเนาะ มะม่วงก็นั่นนะจ้ะ สุกบ้างเสียบ้างแล้ว บนต้นนั่นนะจ้ะ มาถ่ายดงมะเขืออยู่เนี่ยแถวข้างๆบ้านเนี่ยจ้ะ แล้วก็วิวนู่นภูเขาจ้ะ ภูเขาเขาเรียกว่าเขาสะบาป ตรงนั้นนะจ้ะน้ำตกพลิ้ว ที่ว่าป้าจะไปเนาะ เขาที่ในหมู่บ้านนี้ก็มองเห็นจ้ะ ก็ชม บรรยากาศดอกไม้กันเพลินๆไปนะทุกคน สวยจังเลยเฟื่องฟ้า ในบริเวณ เอ่อ บริเวณบ้านแถวแถวบ้านก็จะมีต้นมังคุดเหมือนกันนะ แต่ว่า ไม่เยอะจ้ะ ไม่ได้ว่าเป็นสวนนะ เป็นมีแบบ สามสี่ต้นอะไรเงี้ย สี่ห้าต้น สามสี่ต้น บางบ้านนะนะ บางบ้านก็มี นี่ก็ดงมะเขือจ้ะ ดงมะเขือก็ช่วงนี้ก็ นั่นแหละจ้ะ ออกลูกออกผลแล้วจ้ะ พืชผักสวนครัวนะ ปลูกไว้กัน เนี่ยจ้ะ มังคุด มังคุดแถวๆบ้านจ้ะ ช่วงนี้มังคุดดกเหมือนกันนะ วันนั้นไปเจอตามทางที่ว่าไปทางไปน้ำตกพลิ้วก็ดกดกจ้ะ นี่ก็ดอกไม้ขาวๆก็สวยดีจ้ะ พระกระถายเนี่ย สีชมพูสีขาว สดชื่นตาเลยจ้ะทุกคน เดินเที่ยวกัน เดินเที่ยวรอบๆกันจ้ะ รอบๆอ๋อ คลองเล็กๆ จะมี ต้นขนุนบ้างอะไรบ้างนะ แต่ว่ายังไม่สุกอะจ้ะ ก็ถ่าย ธรรมชาติ ในหมู่บ้านนี่แหละจ้ะ มาเดินเล่นริมคลองแล้วก็ เที่ยวหา โน้นถ่ายนี้ถ่ายก็เนี่ยจ้ะ ขนุนขนุน แต่ว่าก็ไม่ค่อยนั่นเนาะ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ต้นนี้ ต้นนี้ก็ยัง ไม่โตเท่าไหร่ แล้วก็นี่จ้ะต้นยอ มาเจอลูกของเขาลูกยอ นี่มะเขือเขาก็งามจ้ะ นู่นก็ต้นสาเกจ้ะ มีลูกแล้วจ้ะ แต่ว่าก็ซูมไม่ค่อยเห็นจ้ะ สาเกจะดกมากเลยจ้ะ อยู่ในต้นกล้วยดงกล้วยแล้วก็ ต้นมะเขือแถวนี้จ้ะ นี่ก็เป็นเฟื่องฟ้าสีชมพูเนาะ นี่ก็ต้นกุยช่ายจ้ะ ใกล้ๆบ้านเนี่ยจ้ะ บ้านของอาจ้ะ ปลูกไว้ ก็เนี่ยจ้ะ ก็จะมี ดอกไม้ต่างๆ ที่ปลูกไว้ หน้าบ้านเนี่ย หน้าบ้าน หน้าบ้านแม่ แต่ว่า อันนี้จะเป็นบ้านอาจ้ะ จะปลูกเนี่ย ดอกไม้ก็สวยสดงดงามจ้ะทุกคน ชมเพลินๆไปนะจ๊ะทุกคน เนี่ยจ้ะ ดอกไม้สวยๆจ้ะ ดอกไม้สวยๆ กับบรรยากาศ เดินเล่นริมน้ำ เดี๋ยวก็มืดแล้วจ้าทุกคน ป้าขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคนทุกๆท่านนะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ป้าขอบพระคุณมากๆจ้า Thank you thank you จ้า Thank you ขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณทุกบ้านทุกช่อง ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ขอบคุณมากๆจ้า สวัสดีจ้า